สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับคันสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับกระบะแคปนะครับที่ขายดีที่สุดของเรานะครับรุ่น XL Plus เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับอันมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับตอนนี้นะครับมีโปรราคาลดเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับหรือเลือกตกแต่งเต็มแบบคันนี้นะครับอันฟรีชุดแต่งให้รอบคันนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามานะครับโทรเข้ามาได้เลยอันแนะนำให้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของกระบะแคปคันนี้กันดีกว่าว่าอันมีการแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง เริ่มจากเลยนะครับในส่วนของจุดที่โดดเด่นเลยไฟหน้าของเรานะครับอันได้มีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนนะครับเอาโคมเดิมไปทำนะครับเพิ่มในส่วนของลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ด้านในนะครับตัวลูกแก้วเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับครอบลูกแก้วเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะครับมาพร้อมกับเส้น daytime นะครับตัวนี้นะครับเป็น daytime ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับและคันนี้เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับไฟเลี้ยวก็จะวิ่งพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับก็ทำให้ตัวรถของเราดูสวยงามเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับโคมเดิมๆของเรานะครับ XL Plus ก็จะเป็นโคมไส้หลอดไฟสีส้มอยู่นะครับคันนี้ก็เป็น LED มาให้แล้วนะครับส่องสว่างได้ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยนะครับจุดต่อมากระจังหน้านะครับเราได้เปลี่ยนถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับมาเป็นฟอนต์ตัวอักษร FORD นะครับตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีเดียวกับตัวรถเลยสีน้ำเงิน ด้านบนมีไฟ LED ที่เป็นสีขาวแบบ 3 จุดนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับในส่วนของห่วงลากจูงเรามีมาให้ 1 ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับรุ่น XL Plus นะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้เราได้ติดสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับที่เป็นสีดำด้านรูปนะครับตัวนี้รูปสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแรดนะครับคันนี้เราทำรูปแรดนะครับเป็นแบบสีเงินนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้แบบสีไหนนะครับหรือรูปตัวแบบอื่นๆ เราก็มีให้เลือกนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับเดิมๆเรามีคิ้วล้อสีดำด้านขนาด 3 นิ้วคันนี้เราได้อัปเกรดนะครับเป็นคิ้วล้อแบบดำเงานะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ เนี่ยครับตัวคิ้วล้อก็ โดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กเดิมๆ XL Plus เป็นล้อแม็กนะครับอลลอยขอบ 16 นิ้ว คันนี้อัปเกรดนะครับเป็นล้อแม็กมาเวลนะครับสีดำขีดแดงนะครับมาพร้อมกับยางของ Hankook นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Dynapo AT2 นะครับก็เป็นยาง all terrain นะครับยาง AT นะครับสามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าวิ่งได้ทุกรูปแบบเลยรองรับการบรรทุกด้วยสเปคยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะครับตัวนี้ นะครับแก้มด้านข้างนี่ครับก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยนะครับบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ครอบกระจกก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับทุกๆสีเลยสำหรับรุ่น XL Plus ของเรานะครับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ตัวเลนเขาปรับเลนแบบไฟฟ้า แต่พับเก็บยังเป็นมืออยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ ด้านบนเราหลังคานะครับทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ คิ้วกันศาสตร์ทั้ง 4 จุดเลยทั้งฝั่งตอนหน้าแล้วก็ในส่วนของตอนแคปนะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันนะครับเราติดเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกรับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีนะครับแล้วก็รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้ตัวเบ้ามือจับเนี่ยเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับชายบันไดเดิมๆนะครับตัวนี้รุ่นยกสูงของรถฟอร์ดเรานะครับก็จะมีบันไดมาให้นะครับแล้วก็คันนี้ก็มีสติกเกอร์นะครับเป็นคำว่า ฟอนต์คำว่า Ranger พร้อมกับลายกราฟิกนะครับตั้งแต่ในส่วนของ ตอนหน้าประตูด้านหน้าเลยจนถึงท้ายของตัวรถนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ในส่วนของตัวรถของเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Open Cab แคปเปิดได้ของเรานะครับตัวนี้นะครับ คันนี้เลยนะครับเรามีการอัปเกรดภายในด้วยนะครับจากภายในเดิมของเรานะครับเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้อัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีเดียวกับที่ติดอยู่ในรถสปอร์ตเลยนะครับลูกค้าเลือกออกมานะครับตัวนี้ก็ลงตัวมากๆเลยด้านหลังก็มีเบาะแคปให้นะครับพื้นที่กว้างขวางนั่งก็ได้วางของก็ได้บรรทุกก็ได้นะครับแผงด้านข้างเราก็มีการทำสีของตัวหนังให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าของเราเรามีระบบไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับตัวนี้เป็นแคปเกียร์ธรรมดาเราก็มีไฟหน้าออโต้มาให้กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับหน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลขนาด 8 นิ้วพวงมาลัยมาพร้อมพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับรถฟอร์ดเราเนี่ยมีพวงมาลัยไฟฟ้าให้ทุกรุ่นเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายแบบ Wireless นะครับหรือเสียบสายชาร์จแท้นะครับก็สามารถใช้งาน Google Map ได้นะครับมีช่อง USB ให้นะครับหัวเกียร์ของเรานะครับเกียร์ 6 สปีดนะครับเรียกว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับตอบสนองได้ดีมากๆเลยถุงลมนิรภัย 2 ลูกด้วยสำหรับคู่หน้าของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนท้ายของตัวรถกันคันนี้นะครับมีการทำอะไรบ้างเริ่มจากในส่วนของครอบไฟท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มให้ กันชนท้ายเดิมๆ XL Plus ยังไม่มีคันนี้ติดกันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นตัว Delta 4x4 มีที่เหยียบให้ด้วยนะครับรุ่นนี้มีห่วงโอเมก้าคู่ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับยางอะไหล่ก็อยู่ทางด้านใต้ของตัวรถนะครับ แล้วก็มีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับตัวอะคริลิกเนี่ยก็จะเป็นตัวนูนขึ้นมาตัวนี้เป็นอะคริลิกแบบสีแดงนะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของโลโก้นะครับโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับแสดงผลที่หน้าจอเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บแสดงผลนะครับเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นไฟเบรกดวงที่3นะครับสติกเกอร์นะครับตัวนี้ที่เราติดด้านหลังนะครับก็เป็นลายกราฟิกนะครับมาพร้อมกับฟอนต์คำว่า Ranger นะครับเนี่ยครับตัว XL Plus ของเรานะครับแล้วก็ตัวกระบะของเราเนี่ยนะครับรองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบ liner ด้านข้างเนี่ยทั้ง 3 ด้านเรามีมาให้เวลาวางของพาดของเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยมีเส้นไม้บรรทัดนะครับตัวนี้ทุกๆรุ่นของ Next Gen ปากกาจับชิ้นงานนะครับตัวรองรับปากกาที่วางแก้วนะครับแล้วก็ลอนของ liner เป็นแบบเรียบนะครับเนี่ยครับเรียกว่าตกแต่งออกมาก็ได้ลงตัวมากๆเลยนะครับด้วยในเรื่องของตัวรถเขานะครับราคาก็ดีมากๆด้วยนะครับอย่างที่อันบอกอันมีโปรโมชั่นราคารถพิเศษนะครับถ้าลูกค้านะครับอยากได้การตกแต่งแบบนี้แคปคลิปวิดีโอนะครับทักเข้ามา add ไลน์เข้ามาหรือโทรหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถให้สำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ